ช่วยชีวิตผมได้เป็นพ่อณเดชน์ครั้งหนึ่งอ่ะ ในประวัติอ่ะโอ้โหแสดงว่ากูก็ต้องใช้ได้อยู่นะ ก็ถือว่าการแสดงเขาเก่งนอกจากเขาหล่อแล้วนะไม่ได้เล่นหนังมากี่ปีเหรอผมว่าก็มีไม่8 ปีก็15ไม่รู้ว่ะเรื่องสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยใครจำได้บ้างวะ
จำไม่ได้
ผมจำไม่ได้
นานมาก
น่าจะคืนยุติธรรมป่ะ
อ๋อ
น่าจะคืนยุติธรรม
ยุติธรรมใช่ป่ะคุณยุติธรรมจำได้ใช่
คืนยุติธรรมเนาะกี่ปีแล้วคืนยุติธรรมก็หลายปีอยู่นะโอ้
แต่ว่าฟอร์มยักษ์แบบนี้คืออุ้ยนาน
ฟอร์มยักษ์ GDH ไม่เคยเล่นเลยไม่เคยเล่นกับ GDH เลย
นี่เป็นเรื่องแรกที่เขาร่วมงาน GDH เหรอ
ครับเป็นเรื่องแรกที่ร่วมงานกับ GDH แต่ติดตามผลงานเข้ามาตั้งแต่แรกๆนู้นเลยตั้งแต่พี่เก้งเลยพวกนั้นครับ
เรื่องนี้มันมีอะไรฉุกอยากให้ป๋ามาร่วมงาน
คืออย่างแรกเลยเวลาเขาติดต่อไปผมก็ต้องถามว่าเป็นหนังของใครหนัง GDH โอเคก็ได้ใจไปละส่วนหนึ่งเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าการเล่น เวลาจะมันเล่นมันทำงานทีหนึ่งอ่ะเราก็อยากให้ทีมงานก็เชื่อมั่นในคุณภาพของ GDH ว่าคงทำของที่ดีแน่นะครับ ผู้กำกับเป็นใครเพื่อได้รู้ว่าโอเคทัศนคติของการเล่าเรื่องของเขาเป็นยังไงก็บอกว่า น้องชื่ออะไรนะเมฆ
พี่เมฆ
พี่เมฆก็ทำเรื่องอะไรอ๋อไอ้คนหล่อลวง ATM หรือหลายเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่า มุกของคนนี้ get กับเรา get มุกที่เขาเล่าก็รู้สึกว่าอยากทำแล้วทีนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรได้หมด เราเชื่อว่าเราเชื่อในคุณภาพของ ทีมงานบริษัทที่สร้าง วิธีการเล่าเรื่องของผู้กำกับ ผมยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะผมยังไม่รู้เป็นเรื่องอะไร
รู้ไหมว่าจะมีโอกาสมาร่วมงานกับณเดชน์แล้วก็มินนี่ด้วย
ไม่รู้เลยเพิ่งรู้เมื่อเร็วๆนี้เองว่าพระเอกคือณเดชน์ จริงจริงจริงแล้วผมก็ดีใจที่เป็นณเดชน์ด้วย เพราะว่าช่วยชีวิตผมได้เป็นพ่อณเดชน์ครั้งหนึ่งอ่ะ ในประวัติอ่ะโอ้โหแสดงว่ากูก็ต้องใช้ได้อยู่นะ ถ้ากูใช้ได้ถ้ากูใช้ไม่ได้นะเมียกูก็ต้องใช้ได้มากเลยล่ะ
แล้วว่าหน้าตาเราคล้ายกันไหมคะหน้าตาคล้ายกันไหม
ลูกเป็นณเดชน์ฮะ ก็แต่ก่อนผมก็คงได้นะอย่างงี้นะเพียงแต่ว่าตั้งแต่ตกตึกมาไง ตัวมันเลยเตี้ยลงมั้ง แต่ณเดชน์ก็คือผมชอบเขาโอเคไม่ได้ว่าเขาเป็นคนหล่ออย่างเดียวนะผมมีความรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ เป็นนักแสดงอ่ะเป็นนักแสดงแบบไม่ห่วงหล่อแสดงเป็นตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นเรื่องอะไรก็จะกลายเป็นบุคคลคนนั้นอันนี้ผมถือว่าการแสดงเขาเก่งนอกจากเขาหล่อแล้วนะ
ตัวละครตัวนั้น ยังเจอซุปตาระดับโลกมินนี่เข้ามาอีก
มินนี่ก็เพิ่งรู้จักเมื่อกี้เลย
อ้าว
มินนี่เลย
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกเลยเพิ่งรู้จักเขาเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นเคป๊อปเมื่อตอนที่เขาไป brief ว่าเดี๋ยวจะมีบวงสรวงต้องทำไงเนี่ยเขาบอกน้องคนนี้เป็นเคป๊อปโอ้เป็นศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยเนี่ย น้องก็เป็นเด็กที่น่ารักนะ คือเขาก็ แสดงว่าเขาเป็นคนทุ่มเทนะแต่ไม่งั้นเขาผ่านตรงนั้นไม่ได้
การ training
training หนักหน่วง โอเคก็ยินดีครับสำหรับเรื่องนี้นักแสดงทุกคนผมเชื่อว่าคุณภาพแล้วก็วิธีการเล่าเรื่อง หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเรื่อง 50 First Date มันเป็นเรื่องสมัยก่อนนะหลาย อย่างที่เขาบอก 20-30 ปีแล้ว แต่ผมว่าวิธีการเล่าเรื่องเขาต่าง แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาเอาเพียงคอนเซปต์มันมานะครับ แล้วผมว่าเรื่องนี้จะโรแมนติกมากๆ